สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือการจัดการศึกษาในโรงเรียนไทยเรานี่แหละ ซึ่งตอนนี้มันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมากเลย
ครับผม เป็นโจทย์ที่ท้าทายจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไปเจอแนวทางหนึ่ง คือการเอาแนวคิดการศึกษาพหุวัฒนธรรม มาผสมผสานกับที่เรียกว่าวงจรคุณภาพ PDCA
อ๋อ PDCA ที่ใช้ในการบริหารจัดการทั่วไปน่ะเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เราอ้างอิงจากงานวิจัยของคุณกฤติมาหาญมนตรีที่ตีพิมพ์เมื่อปี 68 นี่เอง เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะ โรงเรียนจะเอาหลักการพวกนี้มาใช้ยังไงให้มัน work ให้เกิดการเรียนรู้ที่เท่าเทียม ยอมรับความต่างได้จริง
น่าสนใจมากครับ
เริ่มจากคำนี้ก่อนเลยไหมคะ การศึกษาพหุวัฒนธรรมเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ คือคำนี้เนี่ย ถ้ามองผิวเผิน อาจจะคิดว่าแค่ยอมรับว่ามีความแตกต่างนะ แต่จริง ๆ ความหมายมันลึกกว่านั้นเยอะครับ มันเป็นกระบวนการปฏิรูปการศึกษาเลยนะ
ปฏิรูปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเสมอภาคหรือ equity คือไม่ว่าเด็กจะมาจากพื้นเพวัฒนธรรมไหน เชื้อชาติ ภาษา ศาสนา หรือว่าสถานะทางสังคมอะไรก็ตามแต่เนี่ย ต้องมีโอกาสเรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เท่า ๆกัน
อ๋อ คือเน้นที่โอกาสและความสำเร็จที่เท่าเทียมกัน
ถูกต้องครับ เป้าหมายใหญ่คือสร้างพลเมืองที่เข้าใจความหลากหลาย อยู่ในสังคมซับซ้อนนี้ได้ โดยไม่มีอคติไม่เลือกปฏิบัติ
ซึ่งสำคัญมากกับสังคมไทยนะคะ เพราะจริงๆ เราก็เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอยู่แล้ว โดยเฉพาะบางพื้นที่นี่ชัดเจนมาก
ใช่เลยครับจำเป็นมาก
ทีนี้ค่ะในงานวิจัยเขาก็พูดถึงหลักการสำคัญของการจัดการศึกษาพหุวัฒนธรรมของแบงก์เอเจมใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม แบงค์นี่ถือเป็นคนสำคัญในด้านนี้เลย
เขาพูดถึงหลายมิติเลย ที่น่าสนใจก็มีเรื่องการปรับวิธีสอน ปรับเนื้อหาหลักสูตร
ครับ ให้มันสะท้อนความหลากหลายมากขึ้น
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการปรับทัศนคติครู อันนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
สำคัญมากครับ ครูต้องเข้าใจเด็ก เห็นอกเห็นใจ ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันจริง
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ หลักการดีๆ แบบนี้จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในโรงเรียนได้ยังไง ให้มันต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำแป๊บๆแล้วเลิกไป อันนี้คือความท้าทายหรือเปล่าคะ
ๆ ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่บทความเสนอเอาเครื่องมือบริหารอย่าง PDCA เข้ามาช่วย
PDCA
ครับ Plan Do Check Act วางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุง มันเป็นวงจรที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แทนที่จะทำครั้งเดียวจบ
อ๋อ
ก็คือเอา PDCA มาช่วยให้โรงเรียนเนี่ยมีกระบวนการที่เป็นระบบในการนำหลักพหุวัฒนธรรมมาปรับใช้ ลองผิดลองถูก ตรวจสอบผลแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
เหมือนทำให้เรื่องที่ดูซับซ้อนอย่างวัฒนธรรมเนี่ย มันจัดการได้เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับทำให้มันจับต้องได้มากขึ้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า พอเอา PDCA มาใช้กับการบริหารโรงเรียนจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง สมมติเรื่องสำคัญเลยการปรับหลักสูตรการสอนที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ
ได้ครับ สมมติเราจะปรับหลักสูตร หรือการบริหารงานวิชาการเนี่ย ขั้นแรก plan ก็คือ วางแผนก่อนเลยว่าจะปรับเนื้อหากิจกรรมยังไง ให้มันสะท้อนวัฒนธรรมหลากหลาย ไม่ใช่แค่ผิวเผินนะ แบบเพิ่มเรื่องชนเผ่า วันสำคัญอะไรแบบนั้น
ค่ะ ต้องลึกกว่านั้น
ใช่ครับ อาจจะต้องคิดถึงวิธีสอนที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์จริงของเด็กแต่ละกลุ่มด้วย
อืม
จากนั้นก็ do คือลงมือทำตามแผน ปรับการสอน จัดกิจกรรมไป แล้วขั้นสำคัญต่อมาคือ check ตรวจสอบดูว่า เอ๊ะที่ทำไปมัน work ไหม เด็กเข้าใจขึ้นไหม เขารู้สึกเท่าเทียมหรือเปล่า
วัดผลจริง ๆ
ครับ หรือมันยังมีอคติอะไรซ่อนอยู่ในการสอน หรือในตัวเด็กเองหรือเปล่า สุดท้ายก็ act คือเอาผลจากการเช็คเนี่ยมาปรับปรุงแผน ปรับปรุงวิธีสอนในรอบต่อไป
อ๋อ
อาจจะต้องแก้เนื้อหา เปลี่ยนวิธีนำเสนอ หรือต้องไปพัฒนาครูเพิ่มเติมก็ว่าไป แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆ ครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ คือมันไม่ใช่ทำตามแผนแล้วจบ แต่ต้องมีตรวจสอบมีปรับปรุงตลอดเวลา ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วหลักการ PDCA แบบนี้ก็น่าจะเอาไปใช้กับส่วนอื่นๆ ของโรงเรียนได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่วิชาการ
ถูกต้องเลยครับ บทความเขาก็เน้นเลยนะว่าต้องใช้ PDCA ในทุกด้านเลย
ทุกด้านเลย
ใช่ครับ ทั้งบริหารงานบุคคล เช่นการสร้างความเข้าใจเรื่องพหุวัฒนธรรมในหมู่ครูเองเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะค่ะ
การบริหารงบประมาณก็ต้องดูว่าจัดสรรงบไปสนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริมความหลากหลายหรือเปล่า โปร่งใสไหม
อืม เรื่องเงินนี่สำคัญ
ครับ แล้วก็การบริหารทั่วไป เช่น การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ผู้ปกครองที่เขาก็มีความหลากหลายเหมือนกัน
ค่ะ ต้องสร้างบรรยากาศที่ดี
ใช่ครับ บรรยากาศที่อบอุ่น ปลอดภัย ส่งเสริมความเข้าใจกัน การหมุนวงจร PDCA ไปพร้อม ๆ กันในทุกด้านนี้แหละครับ มันจะช่วยให้โรงเรียนกลายเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมความเข้าใจ ความเท่าเทียมได้อย่างยั่งยืนจริง
สร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กรไปเลย
ๆ ใช่ครับ ให้มันเป็นวัฒนธรรมที่เปิดรับความต่างอย่างแท้จริง สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือว่า การนำแนวคิดดีๆ อย่างการศึกษาพหุวัฒนธรรมเนี่ยมาทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ด้วยกระบวนการที่เป็นระบบอย่าง PDCA นี่คือการบูรณาการที่ ทรงพลังมาก
ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่าจะทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรม
ครับมันจะช่วยให้โรงเรียนตอบสนองความต้องการของผู้เรียนที่หลากหลายได้จริงๆนำไปสู่ความเท่าเทียม ความเข้าใจกัน
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือว่า ถ้าโรงเรียนเนี่ยสามารถสร้างพื้นฐานความเข้าใจ ความเคารพในความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ตั้งแต่เด็กๆ แบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อภาพใหญ่ของสังคมไทยเรา ให้มันสมานฉันท์มากขึ้นได้ยังไงบ้างคะ แล้วนอกเหนือจากโรงเรียนเองเนี่ยใครหรือองค์กรไหนที่พอจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ได้อีกบ้างคะ